สวัสดีครับคนมีโชค
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมสวัสดีทีมงานทุกๆช่องด้วยกันครับ
สวัสดีค่ะ
เอา
เมื่อนี้ถึงคิวเลยดิบัดนี้ ถึงคิว
เที่ยวยังล่ะ
สายในไม่ต้องกลับแล้วเนาะ
<laughs> กะเดี๋ยวคลิปนี้เฮากะ มาตามตอนแนวทางเลขสายในเนาะ
สายในสายใน
ครับ หลังจาก คือ ประวัติความเป็นมาสถิตินี่เลขสายในนี่ถือว่า แม่นเด้
จ้ะ
ครับแม่นแต่ว่างวดล่าสุดที่เฮานำงวดบางนึงนี่นำออกเสนอ FC ครับ หลุด แมส
เอาเลขมันมีเข่ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานี่ FC ก็โทรมาแตกเว่นๆอยู่นี่บอกว่าตามสายในไม่ต้องกลับให้หน่อยนะเอาเลขว่าถือก็จะให้ตามว่าแต่ว่ามันมีเข้ามีหลุดไม่ต้องซีเรียสว่าสั่นเพิ่นว่า
เอา จังวะ ครับ บ่ต้องซีเรียส ก็เอามาแบ่งปันเป็นแนวทางเนาะ
แมน
ในส่วนผมก็ตามมาหลายคือกัน
ตามมาหลาย
ครับก็ตามมาว่าติดตามต่อยเนี่ยแต่ว่าเฮานำเสนอไปแล้วดิรอบ
บ่
ก่อนหน้านี้นำเสนอไปแล้วดิ
นำเสนอไปแล้ว
นำเสนอไปแล้วคลิปนึงมันบ่เลขสายใน
เอ้า ก็แปลว่าล่าสุดนี่มื้อก้อนมื้อสิออกมื้อนึงนี่มีที่เด็ดกระชับเข้าไปก็นั่นอีกบ่
แม่น
เอามันมีอย่างที่เด็ดมากกว่านั้นอีกบาทแนว
ทาง FC อยากได้ตัวย่ำมาอยากได้ตัวเน้น้มาเพิ่นว่าเพิ่นเน้นตัวใดมา
โอ โอ
ครับ
้
ล่าสุด ก่อนหน้านี้4ตัวจำได้บ่ป้ามีหยังแหน่
มี96มี06มี16มี26บะ
ว่า คือไปไกลเสียแล้วกับบุญพารวยบาดนี้เนาะ
สังเกตว่าติด6ทุกตัว
วิ่ง6ค่ะ
ครับ
แล้วเพิ่น
ซึ่ง มันบ่มาทางเฮาเนาะบ่มาทางเฮาปานใด
เอาสุแนวมันก็เป็นไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างหั่นล่ะถึงบ่มาเฮาก็ต้องแนมไว้เฮาก็ต้องเบิ่งไว้
ครับ แม่นอยู่บ้านนี้ล่าสุดที่ป้าคุยกับเพิ่นมาแล้ว
โอ้
นี่คนติดต่อโดยตรงนี่คุยมาเรียบร้อยแล้ว
โอ้คนติดต่อโดยตรง
แม่
คนสนิท
นคนสนิท
โอ้ผู้ที่สื่อสารอยู่กันอยู่ตลอด
แม่นครับ
เอาว่าเบิ่งดู
เอาล่าสุด ติดตามเพิ่นบอกว่าจังไดแนวบอกสู่ FC ฟังเบิ่ง
ล่าสุดเพิ่นก็บอกว่า เน้นเพิ่นมีตัวเน้นให้แล้วก็มีหลักร้อยมานำ
นะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นบ่ให้เด้หลักร้อย
เพิ่นบ่ได้ให้
งวดที่ผ่านมาหลักร้อยบ่ได้
คนก็ถามมาหลายอยู่
แม่น
งวดนี้ให้ฮอด3ตัว
ให้ 3 ตัว
ให้ฮอด3 ตัว
สิแม่นเครียดว่างวดบางนึงบ่ถือให้เติมอีกก็น่าสิว่าเบอ
ค่ะ
บ่แน่เอาว่าจังไดต่อว่าเพิ่นว่าจังไดต่อ
บาดที่นี่เพิ่นก็เลยว่า งวดนี้น่ะ จังไดก็เข้าคือเก่าล่ะเพิ่นว่า ให้วิ่งหกบนคันผู้ใดมักลูดมักแล่นมักเมื่อยก็ให้ฟันไปเลยที่หก
โอ
6
แม่น
้หก
โตฟันสองโตเพิ่นกะฟันมาให้พร้อมสามโตเพิ่นกะฟันมาให้พร้อม
โอ้
วิ่งเพื่อนให้วิ่งหกไปเลย
แม่น
รูดกับผู้ใดมักรูดก็รูดไปโลดเห็นบ่
มีตัวอะไรดีๆเอามาใส่หกเลย หกอยู่ท้าย
น่าเห็นบ่กันครับ
บัดนี้ประเด็นเป็นสิ่ที่คนมีโชค
ครับ
ประเด็นเฮานี่คือว่าจังซี่ FC ที่เขาเจ้าโทรมาหาเรียกร้องกันมาหลายๆนี่เขาเจ้าบอกว่าถ้ามันหลุดนี่ล่ะเดี๋ยวนี้ คันมันถูกแล้วมันปะคะไอ้มันเข้ามันวิเคราะห์ยาก
บ่
คันมันหลุดแล้วมันต้องเข้านะ เพิ่นก็เลยว่า
ครับ
สนใจในส่วนของเลขสายในบ่ต้องกลับนี่
อ๋อนี่คือสาเหตุที่มันติดตาม
แม่น
กันหลาย
นั่นล่ะที่เพิ่นโทรมาเว้านำน่ะ
ครับ สถิติมาดีถ้ารุดแล้วมักจะเข้า
มันเป็นจังซั่นโดยส่วนมากเลขสำนักดังๆน่ะ
ครับ โดยปกติเนาะแมนเอามานี่ป้า วิ่งหก โอ้
โชว์รถไป
เอารถเอาพูดน่ะ
เบิ่งแต่สองคนไว้ข้อยก็อยากเห็นคือกันเนาะ
เห็นบ่ไอ้กล้องเห็นบ่
เห็นแล้วเห็นแล้วอ๋อ
ยับเข้าบ่เอา
เอาเห็นแล้วเห็นแล้วนี่
เอาเปล่า
ซูมได้ซูมได้อ๋อ
ว่าจังไหนรู้บ่นี่เอาดูคำเว้าเพิ่นว่าจังไหนแน่คำเว้า
กะเพิ่นว่า ตัวเน้นเพิ่นคือ16ส่วนหลักร้อยนี่ คือ1กับ 3เพิ่นว่าน่ะค่ะฟันก็คือฟันนั่นแหละตามที่เพิ่นวงกลมไว้นี่แหละ
ฮะ เอาเบิ่งไม่รู้หลักร้อยนะ
แล้วร้อยห้าเล็กร้อยหลักน้อยหลักร้อยน่ะ3กับ 5 เออลืมข้าวขอโทษขอโทษลืมข้าว
ก็วางสั่นแน่
แม่นคิดนำเลขทั้ง
มันคิดไปทั้งอื่นยุ่นแหม
คณะอื่นหลายโพดว่า
โอ้ยเนาะ
เออเอาไหมบ่
บ่เอาเลขสำนักอื่นมาปนกันบ่เนาะแนว
เออเอาไหมซะ
เอา
บ่เป็นหยังดอก
ว่าไปหยังเนาะเขาก็เบิ่งเขาเว้าเบิ่งเนาะ
เอาเว้าไม่ได้
มันก็ เนาะ
ครับ
เป็นไดเนอเซียนนี่คืออือ
เออเอออา
เอา
ตัวบ่ได้แม่นเซียนเพิ่นบอกมาวางซั่น
ครับ
มันห่วงกับหนึ่งนี่ละมั้ง16นี่ละมั้ง
วงหนึ่ง
หลักร้อยเพิ่นมี3กับ 5ตัวฟันเพิ่นกะ516
ครับ สามตัว
แม่น
จับที่หา16ก็คือเม็ด เน้นเม็ดเดียวนี่คือ16ถูกป่ะครับ
แม่น
ส่วน หลักร้อยเอามาใส่เพื่อนให้มา5กับ3 เนาะ
แม่น
สังเกตเพื่อนให้เด่นตัวนี้เด้516ส่วน316เป็นตัวรองครับ โอ้ย16นี่จังไหนเนาะบาดนี้เมื่อกี้ผู้ดำให้61แม่ผู้บอกว่าแม่ผู้ว่าเอาดอก61ว่าซ่านแม่ผู้ขึ้นรถไปแล้ว
เอาชอบก็จัดเนาะ
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะอันนี้ก็พิจารณาเบิ่งเนาะ
เป็นไปได้เบิดล่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่แน่นอนดอก
ครับ ชัดๆบ่ครับกล้องชัดบ่เดี๋ยวเห็น
ชัดอยู่ชัดอยู่
ชัดทุกช่องเนาะ
ต่างคนก็ต่างมั่นใจตัวเลขไผล่ะไปมั่นใจบ่มั่นใจก็เจียนกล้าซื้อพุ่นล่ะไป
จนกล้าซื้อพุ่นละ
ครับ
นั่นล่ะไป
ค่ะ
อยู่ที่ว่ามันสิไปโป๊ะกับของไผเนาะ
จ้า
อันนี้เขาเจ้าได้ตัวเลขมานี่ก่อนสิเอามาให้เฮานี่เขาเจ้าซื้อเบิดหน่อยแล้วมือเหิงเดี๋ยวนี้คือว่า
ว้ายบ่ว่าแล้ว
มันมั่นใจไผมั่นใจมัน
ครับ
มันเป็นเรื่องธรรมดา
งวดนี้เพิ่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยกล้าเอาหลักหน่วยโอ้ยหลักร้อยมาให้ใส่นะ
ก้าวหลักร้อยมาใส่ให้ทั้งที่งวดที่ผ่านมาเนี่ย FC ก็ขอหลักร้อยมาหลายที่เฮาก็ถามไทยไปเพิ่นบอกว่าจังไดก็
เพิ่นก็ว่าอย่าเอาเถาะเอาจั่งซั้นล่ะ
เอาแค่2ตัวไป
บัดนี้งวดนี้เพิ่นมั่นใจบัด
ครับ งวดนี้มั่นใจแห้ง
เพิ่นก็เลย
โอ้
เอามาให้
ให้หลักร้อยมาพร้อม
แม่น
จับ
แปลว่าเพิ่นมั่นใจหลักร้อยตัวนี้
ครับจับเน้นให้พร้อม
งวดนี้ เพิ่นมั่นใจหลักหน่วยกับ10บ่นี่ฮะมันมั่นใจแต่หลักร้อยบ่ข้อยก็อุกอังนำคือกันนี่
มั่นใจว่ามันสิมาสามตัวแหม้ถือสามตัวแหม
โอ วานพากันมั่นใจแต่หลักร้อยอีก2ตัวท้ายเฮ็ดจังไดบาดนี้
สองตัวท้ายว่ามั่นใจวะ
เออ เอาก็ให้ว่าก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะ มางวดนี้ก็มีตัวเน้นให้แล้วก็มีหลักร้อยมาให้อีก
แม่นครับ ครับ
ซึ่งเพิ่นก็ ตามผมฟังนี่เนาะเพิ่นมั่นใจไปน่าจะแตก3ตัวเลขมันเคยแตก3ตัวบ่นี่
แตกตัว
แตกรู้บ่
ก็ ยามใดมาสิก็ส่วนมากสิแตกหลักร้อย
อืมอืม
หลักร้อยบ่ได้ซุงวดเดะหลักร้อย
บ่แตกจังได417เพิ่นยังถือ3ตัวไหม
อืม
ค่ะ
โอ้โอ้งวด417เนาะเออแม่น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 
เออเพิ่นถือ 3 ตัวดิแต่ว่า17น่ะมันไปออกตัวเบาซื่อๆถ้าออก
ตัวท้าย
497มานี่นะ
ตัวฟันเพิ่นบ่ออก
โอ้ยตัวพันเพิ่นฟัน497แม่นบ่แต่มันไปออก17ตัวรองแม่นบ่หลักร้อยเพิ่น 4 417เพิ่นได้อยู่แต่ว่ามันไปถือตัวรองซื่อๆ
อ่า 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 โอ้แปลว่าหลักร้อยนี่บ่ธรรมดาเจิ้น
บ่ธรรมดาดิ
คันแม่นได้มานี่คือเลย
คือ
แต่ว่าเคยได้ยินข่าวอยู่ดอกว่าหลักร้อยวงในเนี่ยสายนี่เนี่ยคันได้หลักร้อยมานี่ก็คือฟันได้เลย100%พุ่นนี่
ครับ
แต่ว่าอันนี้เฮาก็เว้ากันเนาะอันนี้เฮาก็บ่แม่นเชิญชวนชักชวนดอก
ครับ ครับแต่ว่าผมเห็นหลักร้อยแล้วผมก็ดีใจฮูบเลยดิ
ห้าเนี่ย
บ่3พุ่นแล้วเนาะ
ฮะ
3พุ่นแล้ว
สาม
สามบ่โอ้เอาหลักร้อยสามกับห้า
แม่น เออหลักร้อย3 กับ5ผมก็
อืม อืม
โอ้ยผมก็ดีใจเนาะเห็นหลักร้อยมา3เนาะ
คือวางซั่นวะ
โอ้ย
แม่ครูก็ดีใจ
302พุ่นแล้ว
โอ้
502 302
เออ
เออ 502 302แม่นบ่
งาน
เออ
ล่ะ
แม่ครูก็ดีใจคือกัน
ข้อยก็หลงดีใจอยู่คือกันคันหลักร้อยมาสามเนี่ย342พู้นแหล้วข้อยก็ เตะเข้าโกไผมันรถเคลียร์เขาเอารถนั่นต่อไป
ผู้
เนาะ
ใดก็สิหันหน้าเข้าตะโกเจ้าของนี่ล่ะนี่เตะเข้าใส่เจ้าของเบิด
เออ
ก็ได้แล้วเว้ย
เลย
ไปเตะทางเพิ่นนู่นดิ
อืม
บ่ได้แล้วเนาะ
อืม
โอ้ยก็จะแม่นคุยคำใหญ่เนาะกินบักม่วงก็ได้
เว้าเพื่อนเด้อ96 06 16 26นี่ยังเป็นเลขตัวเก่าวะ
ตัวเก่าบ่เปลี่ยนจักเที่ย
โอ้หมายถึงเลขจับคู่นี่ยังบ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยนจักเที่ยได้ก็เท่านั้น
มีแต่เพิ่มมันต่อไปมีแต่เพิ่ม3 ตัวเข้ามา
เพิ่มแม่นแม่น
กับเพิ่มหลักร้อยเข้ามาให้
นั่นล่ะเท่านั้น
ครับ แม่น
โอ้ย มันบ่พอสิแล่นอยู่บ่แนวนี้เนาะ
ฮะ
พอแล่นอยู่ดิ
ก็อันนี้ก็แล้วแต่ไผมันดอกเนาะ
แล่นไปหาหยิบลอตเตอรี่ไว้
แต่ว่าผม คืองวดนี้นะมีจุด คืองวดนี้มีอยู่ในใจแล้วนะบ่วอกแวกงวดนี้สิบ่วอกแวก
ให้ว่าบ่ นั่นเลยบ่สิงตาน้อยไปทางใดเลย
แม่น บ่สิ่งละน้อยไปทางใด
<laughs>
งวดนี้ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บอย่างเดียว
ตึบอย่างเดียว
ตึ๊บอย่างเดียว
ตึบหนักเข้าเรื่อย <laughs> โอ้ข่อยก็ แบ่งใจไปบ่น้อยนี่ตึบดูหลายก็ได้
เว้าก็เว้าเนาะถ้าเฮาไปแฮงแบ่งไปหลายทางแม่นบ่มันก็หมดหลายไปหน้าถูกบ่
แม่น
เออเฮาก็เอา เน้นๆโลด ถูกก็ถูกบ่ถูกก็งวดหน้าว่ากันใหม่
จังไดก็เอาอาจารย์เฮานี่คือเก่าหั่นล่ะเนาะ
แม่นครับ
ถือว่าผิดก็บ่ได้ว่าดอกบางนี้ก็ได้แม่นบ่
ครับ
ถือว่าเฮาสมัครใจแล้วที่จะซื้อ
แม่น
นะ อ่ะตึบก็ตึบต้องมื้ออื่นก็รู้ตัว4โมงนี่ตึบบ่ตึบแต่เบิ่งแม่ครูรุ่นรถมื้ออื่น
ครับ
จักสิฟ้อนหรือสิหยังล่ะ
เอาป้าแล้วบัดนี้นอกจากเพิ่นให้มาเพิ่มนี่หลักร้อยตัววิ่งแล้วก็3ตัวนี่เพิ่น ฝากความมาว่าจั่งใดอีกบ่
เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังนี่ก็พากันซื้อเอาโลดงวดว่างหันน่ะขอโทษ
อ๋อ
FC หลายๆขอโทษลูกหลานหลายๆว่ามันผิดก็อยากให้ได้แหละแต่ว่ามันผิด
ครับ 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 ครับ
บัดทีนี้เพิ่นก็เลยว่าเอางวดนี้น่ะตัวนี้ล่ะ
อื
ไปซื้อเอาโลด
ม ให้ว่าเพิ่นสิแก้ตัวให้งวดที่แล้ววะเถาะ
เพิ่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
อืม
อย่าว่าแก้ตัวเอิ้นล้างตาซะ
โอ้ล้างตา
โอ้เออเอาล้างตา
ล้างตาล้างตางวดที่แล้วก็เลยให้มาเทิงตัววิ่งให้มาเทิงหลักร้อยให้มาเทิง 3ตัว
วิ่งเพิ่นก็ให้ เพิ่นก็ให้มาซุงวดล่ะตัววิ่งงวดหันก็วิ่งหานเด้
ครับ โอ
คัน้ แก้ตัวมันคือดำน้ำ
บ่
มันคือข้างๆคู่ๆนะ
อ๋อ
ให้ว่าล้างตาซะ
ล้างตาเนาะล้างตา โอ้ สามตัวเน้นมาให้เลย
แก้มือ
ก็ว่าจั่งซั้นตัวเพิ่น
ครับ
เอาก็ชัดเจนท่านตัวเนาะ
ว่า
ครับผม
เนาะ
ครับ
คลิปนี้ก็สิขอบคุณหลายๆในส่วนของ
เลขลับสายใน
คุณเลขลับสายในของคุณป้า
ครับ
รวยไม่เลิก
ครับ
แล้วก็
คนมีโชค
คนมีโชค
คนมีโชคเป็นตัวประกอบซื้อ
แต่ที่จริงแล้ว เมื่อนี้เนี่ยมีเลขอาจารย์สมาน
เอามาแล้วบ่
มาแล้วเด้ เดี๋ยวผมสิเป็นผู้ นั่น
เอา
เดี๋ยวก็สินั่งเว้ากับเจ้าล่ะให้เจ้าเป็นผู้ถามข่อย
เอาคือสิให้ผมขอนำสู่คนแถบบัดนี้
เพราะว่าเจ้าเป็นพระเอกเด้เดี๋ยวนี้
<laughs> เอาก็ว่ากันไปแต่ว่าอาจารย์สมานเลขวิ่งเล่ากันแน่นอนเนาะ
เลขวิ่งแน่นอนมาก
ครับ
ไม่เคยผิด
ครับ
หลายปีที่ผ่านมาเลขวิ่งเม็ดเดียวนี่ไม่เคยผิดแต่ว่าจับคู่นี่ตีลังกากับหลังใหญ่
ครับ
จับว่าตีคู่
บ่เป็นหยังลองเดี๋ยวสิลองเบิ่งเลขวิ่ง
งวดที่แล้วเราเข้าเด้ของอาจารย์สมาน
งวดที่แล้วอาจารย์สมานเข้า
ล่าง
53ล่าง
53 53ล่าง
ครับ
เม็ดเดียวพร้อมเนาะ
ครับ
ฉะนั้นแล้วห้ามพลาดคลิปต่อไป
ครับผม
เนาะ
ครับผม
ฮะตั้งแต่ละ
ครับผม
จะได้เนาะครับผมครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ